ป๊อก มาร์กี้ฉลองบ้านใหม่เสร็จแล้ว หลังจากที่สร้างบ้านหลังใหม่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ป๊อกภัสรกรและมากกี้ราศีเคยเล่าเอาไว้ว่าบ้านที่จะสร้างจะคล้ายๆหมู่บ้าน มีบ้านคุณพ่อ บ้านผม บ้านพี่สาว บ้านครอบครัวของพีทพัชระก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ และหลังจากที่สร้างมาหลายปีในที่สุดบ้านหลังใหม่ของป๊อกและมากกี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว งานนี้ทั้งคู่เตรียมตัวย้ายไปอยู่ที่บ้านหลังใหม่โดยก่อนย้ายเข้าบ้านก็ได้มารับพระไปไว้ที่บ้านหลังใหม่ด้วย โดยคุณปู่สุทธิเกียรติให้พระพุทธรูปมาทั้งหมด 5 องค์ และเมื่อถึงฤกษ์ดี ป๊อกและมากกี้ก็ได้ย้ายเข้าของบางส่วนไปไว้ที่บ้านหลังใหม่ โดยสามีหนุ่มขนเสื้อผ้าใส่กระเป๋ามาหลายใบ ส่วนภรรยาคนสวยมีเพียงกระเป๋าใบเดียวเท่านั้น เมื่อถึงบ้านใหม่ทั้งคู่ก็ได้ไปไหว้พระเรียบร้อย เป็นอันเสร็จพิธีการย้ายเข้าบ้านใหม่ และในวันนี้ป๊อกและมากกี้ก็จะมีปาร์ตี้ดินเนอร์ฉลองขึ้นบ้านใหม่ กับแก๊งเพื่อนๆที่สนิทอีกด้วย งานนี้บอกเลยว่าบรรยากาศในการดินเนอร์ฉลองขึ้นบ้านใหม่ของป๊อกและมากกี้เป็นไปอย่างหรูหรา มากกี้เนรมิตงานเลี้ยงออกมาได้อย่างดีเยี่ยม จนเพื่อนๆออกปากชมว่า New มากกี้ 2022 ไม่เคยเห็นมากกี้ใช้เงินแก้ปัญหาขนาดนี้ นอกจากเพื่อนๆจะชมแล้ว งานนี้สามีหนุ่มป๊อกภัสรกรก็ออกปากชมภรรยาคนสวยของตนเองว่าจัดงานวันนี้ได้เยี่ยมมากประทับใจจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ